คลิปนี้จะให้ดู เอ่อ ตรงติดซิปเนาะ ติดซิปให้เขาให้ผ้าชีฟองเขาติดอยู่กับตัวซับ แล้วก็คือชีฟองตรงนี้เขาจะแบบว่าปล่อย ปล่อยหาง เอ่อ ไม่ใช่ปล่อยหาง ปล่อยเลยออกมาให้เป็นย้อยๆไง แล้วแต่ว่าช่วงเนี้ยเราจะติดซิปไปกับ ไปกับตัวซับด้วย ทีนี้จะมาดูวิธีทำก็คือเราเนา นี่ซิปจุดติ๊กซิปอยู่ตรงนี้ นี่นี่เนาะ นี่เนาะ เราก็เนาเลยมาสักประมาณนิ้วครึ่งเนี่ย จากตรงเนี้ยมาตรงเนี้ย เนาเขาติดกันทั้งสองฝั่งเลยเนาะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้ เนาเลยเส้นที่เราจะติดซิปเนาะ เลยลงมาสักประมาณนิ้วครึ่ง แต่เวลาเราเย็บจริงๆ เราจะเย็บแค่ประมาณหนึ่งนิ้วนะ แล้วเราก็ไปต่อปกติเลย นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะย้ำนะ ย้ำมาตรงนี้ แล้วก็มาถึงลงมาประมาณหนึ่งนิ้ว ตรงนี้เราย้ำละ เดินย้ำลงมานี่ ลงมาประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียดก็ได้ ย้ำเสร็จแล้วก็จะขีบตรงผ้าชีฟอง เดี๋ยว ขีบยังไง อ่ะ นี่เนาะ อันนี้ อันนี้คือตั้งกล้องแล้วจะได้เห็นชัดเจนหน่อย น่าจะชัดเจนนะ ตรงนี้คือเส้นกลาง เส้นที่เราจะติดซิปเนาะ เราก็เนาชีฟองกับตัวผ้าซับ แต่ว่าตัวนี้คือเจ้านาย เจ้านายเขาใช้ ใช้เป็นผ้าซับในเนาะ อาจจะเป็นผ้าเคฟหรือผ้าอะไรก็ได้นะ เนาติดกันให้เลยลงมาประมาณจากจุดที่ติดซิปลงมาประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วเราก็มาต่อล็อกซิปปกตินี่แหละ ก็ล็อกเลยประมาณที่หนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหนึ่งกระเบียด พอ ล็อกเสร็จแล้วเราก็ขีบ ขีบตรง ตรง ตรงปลายที่เราล็อกกันนะ นี่ ตรงนี้คือตรงที่เราล็อกเอาไว้นี่เนาะ ตรงนี้คือตรงที่เราล็อกเอาไว้ เราก็ขีบชีฟอง ขีบตรงๆเลย เอา เอา ได้เนาที่เราเนาเลยไว้อะออกเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้ ขีบถึงจุดที่เราย้ำ แล้วก็ ผลักผ้า ผลักผ้าชีฟองออกไป ผลักชีฟองออกไป แล้วเราก็มาต่อ มาต่อเส้นอันนี้ของเรา ต่อเส้น ต่อ ต่อ ต่อเส้นซิปลงมาให้ตลอด เฉพาะซับในอะเนาะ เดี๋ยวชีฟองเราจะไปเย็บข้างนอกอีกทีนึง เราจะไปเข้าถ้ำเอา นี่คือด้านในจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็คือเอาไว้ติดซิป ผ้าลายจะดูยากหน่อยเนาะ แต่ว่าอยากอยากทำเป็นคลิปเอาไว้ อันนี้ก็คือชีฟองเขาก็จะเปิดขึ้นมานี่เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ที่เราจะติดซิปมาถึงแค่ตรงนี้ ชีฟองตรงนี้เขาก็จะเปิดออกมาแบบนี้ ที่เราขีบเอาไว้คือจุดนี้ เราก็เข้าถ้ำชีฟอง ใช้วิธีเข้าถ้ำเอานะ จับเขาแบบนี้เลย เนี่ย จับตรงส่วนที่เราขีบมาแบบนี้เลย เนี่ย ส่วนที่เราขีบประมาณหนึ่งตีนผี เพื่อที่จะเข้าถ้ำเนาะ หนึ่งตีนผี แล้วก็เดินตรงมา
ส่วนที่เย็บต่อกลางหลังที่ผ้าชิ้นตัวจริงเนาะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการเข้าถ้ำเราก็เย็บเริ่มต้นห่างจากที่เราขีดประมาณหนึ่งตีนผี
ตรงนี้เขาจะสั้นหน่อย เพราะว่าเขาเป็นต่อย้วย เดี๋ยวให้เห็นตอนเสร็จเนาะจะได้เข้าใจ
เพื่อที่เราจะเย็บตะเข็บสองรอบใช่ไหม ตะเข็บเข้าถ้ำ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น เอ่อ ต่อแบบไม่เข้าถ้ำเราก็เริ่ม เริ่มต้นเย็บตั้งแต่ตรงที่เราขีดเลยนะ ให้ ให้เป็นเส้นจริงเส้นเดียวเลย
แล้วก็ กลับไปเย็บเข้าถ้ำด้านใน
เป็นผ้าชีฟองเนาะ ก็จะทำแบบว่าตะเข็บเข้าถ้ำ อันนี้ก็คือจะเย็บครั้งที่สอง เย็บเส้นที่สองก็คือ เย็บตรงรอยขีดเลย อันนี้ นี่ อันนี้ก็คือจะเย็บตรงรอยขีดเป็นตะเข็บเข้าถ้ำของผ้าชีฟอง ตัวนี้เป็นผ้าลายเนาะ มองไม่ชัดเจนเลย แล้วช่างก็ลืมให้ดู ให้ดูชัดๆ ไอ้ตรงที่ขีดว่าเย็บออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยลืมให้ดูเลย
ไปรีดก่อนก็ดีนะเข้าถ้ำแต่ว่าอันนี้ช่างไม่รีด <laughs> เดินรอบหนึ่งแล้วก็ไปรีด ตรงนี้เห็นไหม เขาก็จะเปิดออก นี่ ตรงนี้เขาเปิดขึ้นมาเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็น ต่อเข้าถ้ำ นี่ ตรงนี้เราก็ติดซิป โอเค นี่คือติดซิปเสร็จแล้ว ดูด้านใน ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือซิปเนาะที่บอกว่า เอ่อ แยกตัวชีฟอง นี่ แต่ตรงนี้ก็คือเข้าซิปไปพร้อมกัน